รู้กัน
นี่กัน
ต้องมีมีตั้งอยู่เนาะ ใช้เราส่งอะไรไหมล่ะ
มันสองไหน
มีตันเนี่ยมีตันเท่ากันเท่ากับอายุเลย
ใบเหมี่ยง ที่ไปเก็บมาตะกี้เจ้า
ไปเนี่ย
ใบเหมี้ยง พอต่อไฟดู
ลูก
จริงจังมาก
ลูกลัง
อืม ชอบชอบ
นี่แล้วลูกน้องกับมีอีก
มันเป็นที่สนิท
อันนี้ตำเป็ด
ตำเป็ด ตำเป็ดแบบ เก่าๆเดิมๆไม่มีสับสับ
มีอีโต้
มีตัวสับ ของเก่าๆอันนี้บ้านของเก่า แต่ซับนี่มันลำหน่อย เที่ยวดีกว่า
ขูดมันก็จ้ำไปเนาะซับนี่ก็ยังกรอบๆอยู่เนาะ ครบ
ทุกในราสื่อเนี่ยมาขายมันละลายก็ถือไปเอาได้ห้องนี้ แต่ปีที่เรา
ไม่ได้เปิด เรียกแต่นี่ทั้งก่อแต่ทั้งไฟ ทำงานเกี่ยวเลยเนาะ ขอบคุณค่ะมัน อยู่กับ อยู่ทั้งยังนะเป็นไง บัดเบียมันเลย น่าน่าน่ามาเกินไป น่าซื้อย่าง นั่นมันขอสัก
น่าเป็น นี่อันนี้อันนี้ แมงลักแมงลักใจใจใจ
ร้อนนะ
จบ
แมง
ยังแมงวันนี่เนาะ
อืม โอเค อีกตามแมงนี้นี่
อันนี้พัฒนาเนาะเขาเก็บมาตะกี้นะแต่ต้องให้เป็นกินเป็นดอกเป็นมากินเป็นดอก ขนาดดอกนี้
แต่ว่าขนาดนี้ขนาดนี้ ถ้าเดียวนั่นดีเดี๋ยวขายมันขนาดนี้เขาปลูกขนาดนั้น ไปเด้อ
ไปเด้อ
เออนั่นนี่เขาไปต่างคนมา
ใช่ใช่ แจ้งนี้
ปากจะเนี่ย
ตำแตงตำแตง ฉันเลยก็ไม่
ส้มตำที่ร้านมากเลย
ชูรสชูรส
แล้ว มันต้องมาตัดเดี๋ยว
เออ
มีซื้อมาแล้วเนี่ย คำนี้
มาแล้ว
อืมหอม
พอเราไปตำครกใหญ่แล้วมาเจอครกน้อยนี่มันดูทรมานทรมานนะแต่
เออ พวกกินไปเสี่ยงละ มันมา
ใช่ยัง
ตอนได้ไหม อืมอร่อยทำไม่ได้
อันไหนก็ยากอยากไปได้ก่อน
นะ ได้เหมือนกันก็หมดอ่ะ
นี่นะครับ
ทำส้มนะ
เราไป
อร่อย ไม่ได้ดอก
ไปนั่งปูไปได้ แล้ว
อืม
ใหญ่เปล่า
โอ้แม่เนี่ย อีกก็เป็นยัง ไม่ยังมันเป็นญี่ปุ่นนี่อย่างมันนี่แม่ผมต้องด่าเขาด่าเสียรสชาตินะครับ มันซื้อหนังนะครับเข้ากันดีอืมอีกนั้นเขาเป็นเขียวนะได้ ถ้าต้องกินเข้าไปนะมาไปที่นี่ น้ำกระตุกอร่อยแต่เป็นหนังที่สวย เฮ้ยก็อะไรเฮ็ดเลยโดนพอดี น้ำแกะน้ำกระแม่ก็สอน ก็แบบนั้นนะ
เออดอกหญ้าติดหมด
มากอะสามมือแต่
<laughs> ส้มอืม เหมาะเลย
อ๋อตัวนั้นนี่
เนี่ยนะมาใส่อ่ะ
อันนั้นมาไปเปลี่ยนดิไม่รู้จะตอบนี่ตั้ง
นี่ นี่อะไรนี่นี่
เดินค่ะ
ครับ
เขาเจ้า
ไปยัง
มันจะเงาเฮ้ยรักอยู่โอ้โหบ่จังเหลือวะ
นี่ ไม่ก็ยังไม่หรอกน่าจะทำกัน